วันนี้ยามมื้อแลงวันอาทิตย์นะคะพี่น้อง เฮาก็มาใส่ฝุ่นผักอีตู่ ผักอีตู่แล้วก็มะเขือนะคะ มะเขือเนียน มะเขือขาวนี่ค่ะ กำลังปลูก กำลังซื่น กำลังติดนะคะ เฮาก็เลยมาใส่ฝุ่นมื้อนี้ ใส่ฝุ่นแล้วก็รดน้ำ นี่ก็มาใส่ฝุ่นผักโหระพานำ กำลังขึ้นนะคะ ออกจอกแอกแจก ปลูกผักโหระพา วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ที่ 30 นี่ค่ะ ก็เรียกผักโหระพามาปลูก ปลูกกะติดเลยค่ะ ปลูกง่ายๆ นะคะ ตัดเสียบเลยนี่ บ่ต้องเบี้ยนะคะ ตัวนี้ เสียบยอดเลย เสียบใส่ เอาซื้อมากินเนี่ยค่ะ มาตลาดเนื้อย่าง มาตลาดเนื้อย่างก็มาจับเสียบไปเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นผักกาด ย่างผักชีหอมนะ บ่ทันละเอามาปลูก ใส่ฝุ่นแล้วใหม่ๆ คือกันค่ะ แล้วก็หด เปิดสายยางหดเลย แหย่กันหลายจักสิขึ้นบ่ขึ้น หันมาทางนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว นี่กำลังโป่งดอกเลยค่ะ กำลังแตกยอด สิได้สักค้างอาทิตย์หน้า วันหยุดหน้าสิได้สักค้างแล้วค่ะ นั่นก็หมากถั่ว มันบ่พอ มื้อนี้ก็เลยไปขุดปลูก ค่ำแล้วนะคะ อันนี้ก็ลองปลูกเบิ่งมันสำปะหลัง งามเสย อันนี้หมากพริก บ้านไฮ่บ้านนานะคะ ข้าวพุ้นค่ะ กำลังสุกเหลือง เต็ม บ้านไฮ่บ้านนา ค่ำแล้วเฮาก็มาหดสวน กำลังมาแต่อบรมเด้พี่น้อง มื้อนี้มาแต่อบรมอยู่อุบล เปิดสายางหดเลย ใส่ฝุ่นแล้วใหม่ๆ จักฝุ่นจักปุ๋ย แต่บ่ได้ใส่ยา ยาฆ่าแมลงนี่บ่ให้เพลี้ยกินนี่ เอาซันไลต์กับน้ำมันผสมน้ำนะคะ ใส่ขวดฟอกซี่ฉีด มดแดงก็บ่ขึ้นมาเกาะได้ล่ะ มดกับเพลี้ยก็บ่ขึ้นมา แต่ที่สำคัญบ่ให้มันดินถืก เฮาเอาเฟืองมาปกเลย บ่ให้เพลี้ยกระโดดขึ้นมา ว่าเพลี้ยมาจากดิน จะได้ซักข้างล่ะ ข้างก็สิเอาไม้ไผ่กาดเอาแหละ เอาเฟืองปกบ่ให้ขี้ดินฟงใส่ เพลี้ยก็จะบ่กระโดดเนาะ อันนี้สิเป็นผักบัวกับหมากพริกต้นใหญ่ หมากพริกกะอยู่เทิงๆ นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจักหน่อย หมากพริกใหญ่ หมากพริกโพน อันนี้เป็นผักต้นบัวหอม ต้นหอม บ่ขึ้นงามเลยค่ะ สงสัยสิเป็นอีหยังวะ คือบ่ขึ้น หมาบักชูรสมาเหยียบ อันนี้สิเป็นหมากแตง หมากแตงจริง หมากแตงซ้าง หมากแตงจริงไหม หมากแตงของหวานนะ ถั่ว แตงจริง แตงจริง แตงของหวาน ตัวนี้บ่เกิดเลย เดี๋ยวสิเอาพริกมาใส่ ยืนสีดเอา อันนั้นสิเป็นข่าป่า ปลูกฮอดข่าป่า มันหอมกว่ากัน อยู่ดง ก็เลยเอามาปลูกก็เลยติด กระชายป่า นี่ค่ะ หมากถั่วปลูกยาวสุด ไปเบิ่งหมากพริกกันปะ นี่จ้า หมากพริก ปลูกหลายนะคะ พุ้นเป็นแถวลงไป ปลูกฝากไปพุ้นนำ ปลูกอยู่ข้างสานะคะ ตอนนี้ทั้งเทิงกำลังเป็นหน่วยเลยค่ะ กำลังเป็นหน่วยเป็นดอก มาข้างทางนี้ก็สิเป็นผักอีตู่ งามขนาด ใส่ฝุ่นหดน้ำ สุดลงค่ะ ผักอีตู่ก็ได้ ต้นดอกแคค่ะนี่ อันนี้สิเป็นผักกะเพรา กะเพราตัวนี้กะเพราแหล่นะคะ ผักกะเพราแหล่ ตัวนี้จะเป็นกะเพราขาว ต้นพันธุ์ใหญ่ แต่ก็กำลังปลูกเนาะ เอามาเสียบไว้ เพื่อใส่ฝุ่น เพื่อมันอ่อนขึ้น มันงามขึ้น ต้นปลูกอยู่ข้างสระ ข้างบ้านค่ะ นี่สระ นี่สระข้างบ้าน แล้วก็นี่ก็เป็นผักเจ้าของปลูก หมากผักอีตู่ หมากพริกเนี่ยค่ะพี่น้อง เต็ม บ่อึดกิน ข่านี่แฮงหลาย ผักอีตู่ ข้ามมาข้างทางนี้ก็หมากพริกโพน กำลังเป็นดอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกข้างบ้านแบบนี้ นี่ก็ติดโซลาร์เซลล์ไว้นะคะ จั่งว่ามันแจ้งแน่ โซลาร์เซลล์ นี่ก็บ้าน หลังบ้าน บ้านนาค่ะ บรรยากาศท้องนาท้องไร่ อันเหลืองๆ แดงๆ คอกงัว มื้อนี้บ่ลม สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้ว น้องแนนซี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ